ก็จะมารีวิวนะวันนี้ ร้านไทยที่สต็อกโฮล์มนะทุกคน ก็จะมาดูว่าสินค้าแต่ละอย่างราคาเท่าไหร่เนาะ อันนี้มีบิลด้วยนะทุกคน มีใบเสร็จเอาใบเสร็จมาด้วยนี่ ก็ green papaya ทุกคนดู green papaya อันนี้ลูกนี้ <laughs> มะละกอครึ่งกิโล กิโลละ179ครึ่งกิโล มัน92โครนอะยาย่าคิดดูซิเป็นราคาเท่าไหร่บ้านเรา
92 คน
มะละกอลูกนี้น่ะ
303
มะละกอลูกนี้ครึ่งกิโลนะทุกคน303 บาทจ้ะ บักฮุงเคิงโลพี่น้อง300
ถ้าเทียบไปเมืองไทย
บาทบ้านเฮา บาทชนี้ก็มาดูนะทุกคนอันนี้ ปลาร้าปลากระดีของ พันท้าย จะเอามาต้มเอง ก็คือราคา อันนี้ไอตัวที่สองบรรทัดที่สองอ่ะราคา85กระปุกนี้454กรัมราคา85 85 ครูนคิดสิมันเท่าไหร่ลูก ราคากี่บาทบ้านเรานี่
85 280
กระปุกนี้454กรัม280ใช่ไหม 280 บาทบ้านเราจ้ะโอเค
อืม
อันต่อไปก็คือ ทิพรสน้ำปลาทิพรสทุกคนก็คือราคา35นี่อันสุดท้ายไปซื้อ3อย่างในวันนี้35เป็นเท่าไหร่700มิลลิลิตร1ขวด
35 คน
35 โครน
115
115 บาทบ้านเรานะทุกคนน้ำปลาทิพรสอันนี้ ก็คือนี่แหละ3อย่างที่ได้มาที่ขาดเนาะที่ต้องไปหาเตรียม212โครนนะ ส้มตำครกนี้212โครนคิดเป็นเงินบ้านเราเท่าไหร่ยาย3อย่าง
212 คูณ 3.3
ก็ขาดมันขาดอยู่3อย่างนั่นแหละ
699ก็อ่ะ700อ่ะ
700 บาทบ้านเรานะ3อย่างนี้เพื่อจะตำส้มตำ อันนี้น้ำตาลปึกน้ำตาลปึกแต่ซื้อที่ร้านฝรั่งนะแต่เขามีของไทยด้วย น้ำตาลปึกต้องใส่น้ำต้มปลาร้าไงมันราคา23 ครูนถุงนี้ แล้ว23 ครูนเท่าไหร่ยายะ คิดดูสิ น้ำตาลปึก300 กรัม
75 บาท
300 กรัมน้ำตาลปึก75 บาทบ้านเรา โอเค รีวิวของจบแล้วทุกคน ดูน้ำปลาร้าต้มเองเนาะจ้ะ น้ำปลาร้าไข่ซ่านะทุกคน นี่สีสันเป็นยังไงพี่น้อง คือบอ <laughs> แล้วก็จะให้ดูเนาะนี่ เข้มข้น แซ่บเด้อพี่น้องแซ่บนัว ต้มไส้บักขาม นี่แหละแซ่บๆตำบักหุ่ง สวัสดีจ้า มาต่อคลิปอันนี้เนาะพี่น้อง วันนี้ก็ จะตำส้มตำก็อันนี้แหละ ที่ว่า น้ำปลาร้าต้มเองนี่จ้ะ ส้มตำข้าวเหนียวนึ่งเสร็จแล้วจ้า อันนี้ก็มะละกอที่ซื้อมา ครึ่งกิโลนะทุกคน สับเสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็ จะทำการ อบหมูกรอบต่อเนาะรอบสุดท้ายนะทุกคน
ใส่ไหม
ท่านผู้ชม นี่ คือปรุงเครื่องเสร็จแล้วจ้ะ น้ำส้มตำ
เยอะมากเอาใส่
น้ำส้มตำ สีสันเป็นยังไงบ้างทุกคนนี่ เดี๋ยวก็จะมาใส่มะละกอไปด้วยทุกคน บอกตำใส่ก่อน เดี๋ยวจะทำการตำก่อนนะทุกคน โคเลเสร็จแล้วทุกคน ทำการเทเนาะทุกคนนี่ นี่เลยจ้า ครกแรกทุกคนเดี๋ยวตำอีกครกหนึ่ง สีสัน ตำหลายมันบอกขอแสบเด้พี่น้อง หนึ่งครกจ้ะ ชุเล็กชุเล็กเลย เสร็จเรียบร้อย สีสันเป็นยังไงพี่น้องตำแล้ว2ครกนะเนี่ย เสียดายขาดถั่วฝักยาวเนาะแต่ไม่เป็นไรมันไม่มีนะทุกคน โอเค หมูกรอบไปเอาหมูกรอบหมูกรอบจ้า อันนี้ซานตาคลอส ซานตาคลอสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ Skål!
Skål! Merry
God jul,
Merry
Christmas!
god
God
Christmas!
jul!
Jul! พี่น้องเอ้ยหมูกรอบ หั่นแล้วทุกคน หั่นบางๆกรอบ กรอบกรอบหมูกรอบตำบักหุ่งพี่น้องมาเด้อแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บน้ำกันพี่น้อง กินเสร็จแล้วก็ได้เวลาเปิดของขวัญแล้วนะทุกคนนี่ ของใครเป็นของใครเด้อนี่
อ่ะ God jul.
Tack så mycket!
<laughs> เอาเปิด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  Jag tror att du kommer gilla den här.
Vi ska öppna. Öppna present. Present från Jaja. Tack så mycket. Lillen. โอ้ อะไร Inte jacka, nej.
Nej, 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 moment jacka.
Inte mjukis.
เอา
Wah, jag vet, jag vet. Som man har.
Morgonrock. Kolla, kolla.
Nej.
<laughs> Du har pratat om det förut.
Ah, som man kan ha. Ah, นี่
Morris!
ทุกคน
Nej, inte Morris. One Piece. Sån här One Piece.
มันเหมือนชุดหมีไง ชุดหมีอุ่นๆนะ
<laughs>
Jättebra
ชุด One Piece.
Ja.
หน้าหิมะไงทุกคนดีมากเลยก็คือเราสวมอย่างนี้แล้วเราก็ไปทำงานเลย
แบบจำสูตรอะแบบจำสูตร
โอ้มันอุ่นมากเลย